สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .2 เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆไปหยิบแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .2 ของอักษรมาได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ในเรื่องของแบบฝึกหัดเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ เรามีมาตราตัวสะกดทั้งหมดเลยนะคะ 9 มาตรา แต่ว่ามี 1 มาตราค่ะที่ไม่มีตัวสะกดเขาเรียกว่าแม่กอกาจำได้ใช่ไหมคะ ส่วนมาตราตัวสะกดที่เหลือทั้ง 8 มาตรานี้ ใครจำได้ครบแล้วยกมือหน่อยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ คุณครูขอทบทวนก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ ว่ามาตราตัวสะกดนะคะ ทั้ง 8 มาตราที่มีตัวสะกดของเรานะคะ ให้เด็กๆจำง่ายๆนะคะว่ากบฏนมยวงก บ ด น ม ย ว ง กบฏนมยวงนะคะ อ่านแบบนี้เลย เด็กๆจะได้จำได้ว่ามีมาตราแม่กกนะ แม่กบนะ แม่กดนะ แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล แล้วก็แม่กงค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนคำศัพท์จากความหมายที่กำหนดให้ลงในช่องว่าง เครื่องสำหรับเป่าให้มีเสียงดัง เครื่องสำหรับเป่าให้มีเสียงดัง เด็กๆเป่าอะไรแล้วมีเสียงดังบ้างคะ เก่งมากถูกต้องบางคนบอกว่าตอบครั้งเดียวถูกเลยนกหวีดใช่ค่ะ เขียนสวยๆด้วยนะ นกหวีดนอกนกหอวออีดอหวีดนกหวีดค่ะ ถัดมาการให้กำลังใจด้วยการตะโกนโห่ร้อง เย้สู้เขาสู้เขาเราทำไมเขาอยู่คะ ใช่แล้วเชียร์เขาค่ะ คำนี้เป็นคำทับศัพท์นะคะ เชียร์เป็นภาษาไทยก็คือให้กำลังใจนั่นเอง เชียร์ค่ะ ถัดมาค่ะคำที่3ค่ะเขาบอกว่าสิ่งของหรือเงินที่ได้มาเพราะความดีความชอบเราทำความดีก็ได้อะไรตอบแทนคะ มีสระอาอยู่ตรงกลางไม้หันอากาศอยู่ข้างหลัง ใช่แล้วค่ะเด็กๆรางวัล สิ่งของหรือเงินที่ได้มาเพราะความดีความชอบนะคะ อันนี้เป็นรางวัลหรือเงินรางวัลเด็กๆเคยได้ยินเนาะอย่าลืมเขียนหัวก่อนทุกครั้งนะคะ แข่งขันความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งโดยมีการตัดสิน ด้วยนะความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง เก่งไหมไม่เก่งเราเขาเรียกว่าเอามาทำไมกันคะ ประกวดกันเก่งมากค่ะ ประกวด เรียบร้อยสวยงามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูคำสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะคะเขาบอกว่าเส้นที่กำหนดไว้ว่าผู้เข้าแข่งขันจะไปถึงก่อนเป็นผู้ชนะค่ะ คำใบ้อันนี้ก็คือคำว่าเส้นชัย เก่งมากค่ะเด็กๆเดาศัพท์กันไปถูกแล้วนะคะเราขอย้อนไปดูนิดนึงว่าแต่ละคำที่นักเรียนเดามาเนี่ยนะคะอยู่ในมาตราแม่อะไรดีไหมคะเปิดย้อนกลับไปดูเลยค่ะ ดูข้อที่1นะคะคำว่านกหวีดค่ะนกเป็นแม่กกค่ะ นะคะ หวีดเป็นแม่กดค่ะดอเด็กใช่แล้วคำนี้มี2มาตรานะคะแม่กกกับแม่กด ส่วนอันนี้ค่ะคำว่าเชียร์ค่ะอยู่ในมาตราตัวสะกดใดคะ บางคนเงียบไปบางคนจะตอบบางคน ลองดูซิเวลาสะกดมีตัวสะกดไหมนะเรามาสะกดพร้อมๆกันชอสระเอียเชียชอเอียมีแค่พยัญชนะกับสระค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีตัวสะกดนะคะชอสระเอียเชียเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแม่กอกา เราตรวจสอบตัวสะกดได้ง่ายๆแบบนี้นะคะลองสะกดดูเลยค่ะ รออางอลาง วออะ นอวันลางวันเพราะว่าอ่านเป็นแม่กลนะคะก็คือแม่กงกับแม่ กลนั่นเองค่ะข้อ4นะคะแข่งขันความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งโดยมีการตัดสินค่ะปรอะ ประ กออัวดอกวดปรอะประอันนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะเป็นแม่กอกาค่ะแล้วก็กออัวดอกวดนะคะเป็นแม่กดค่ะ ประกวดนะคะ ถัดมาค่ะเส้นชัยค่ะสอเอนอเสนไม่โทเส้นนะคะแม่กลชออะยอชัยแม่เกยค่ะลงท้ายด้วยยอยักษ์นะคะแม่เกย เมื่อกี้นี้คุณเวลาเขียนให้ถูกต้องเด็กๆก็เขียนเรียงไปอย่างนี้แหละนะแต่คุณครูสะกดให้เด็กๆดูก็เลยเขียนว่ากอสระเอยอ เกยแบบนี้มีตัวสะกดนะคะ เอาละค่ะ อ่านได้แล้วสะกดได้แล้ว รู้ตัวสะกดด้วยนะคะเด็กๆเก่งมากคราวนี้เราจะมาระบายสีตามคำที่กำหนดกันค่ะแม่กงสีแดงแม่กลมสีฟ้าแม่กกสีเขียวแล้วก็แม่ กลสีส้มนะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวจำไม่ได้เพราะว่าคุณครูได้ย่อส่วน สีมาให้แล้วเด็กๆจะได้เลือกถูกนะคะเรามาดูแม่กงสีแดงกันค่ะ แน่แม่กงสีแดงมีคำว่าอะไรบ้างผ้าถุง มีคำว่าถุงนี่แหละใช่คุณเดียวสีแดงเลยนะ บัวบาน บัวนี่เป็นแม่กอกาเพราะไม่มีตัวสะกดบอสระอัวบัวมีแค่2ส่วนพยัญชนะต้นกับ สระเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นบัวบานแม่กลสี ส้มค่ะ นี่บัวบานแม่กลสีส้มนะคะถัดมาเลขลอเอขอเลข เขียนเป็นขอไข่ก็จริงแต่ถ้าสะกดแบบง่ายๆเป็นคำอ่านเลยลอเอกอ เลขค่ะแม่กกนะคะแม่กกก็ต้องสีเขียวเนาะ เด็กๆค่อยๆเช็คนะคะแบบนี้ มอมแมมตัวนี้เห็นชัดๆเลยมอม้าแม่อะไรคะ แม่กลมนะเพราะฉะนั้นแม่กลมก็ต้องสีฟ้า เพิ่ม อีกสองคำนี้เด็กๆลองทำกันดูค่ะพยาบาลพยาสระอาเนาะพยอาพยาพยสระอาพยาบออานอบานแม่กลค่ะสีส้ม สุดท้ายค่ะรุงรังรออุงอรุงรออางอรังรุงรัง แม่กงก็ต้องเป็นสี แดงค่ะ เด็กๆก็ระบายสีไปได้เลยนะคะตอนนี้นะคะทำพร้อมกับครูนาเดียถ้าเร็วเกินไปกลับไปทบทวนลองทำอีกทีนึงหรือว่าค่อยระบายสีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เขียนตัดเส้นแบบคุณครูไปก่อนเอาละคราวนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้เนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองทำเองนะคะโดยใช้หลักการเดิมเลยแม่กงสีแดงแม่กลมสีฟ้าแม่กกสีเขียวแล้วก็แม่กลสีส้มค่ะนะคะ ลองทำดูนะคะ สัญญาณสออะนอสัญยออานอยานเวลาเขียนคำอ่านสัญญาณแม่กลสีส้ม สะกดคำต่อไปสิคะเด็กๆพร้อมกันพอรอพยัญชนะต้น2ตัวพอรอสระอิ กอพริกตัวสะกดมีด้วยแม่กกค่ะสี ดังๆเขียวดีมากหยิบสีเขียวเลย ตีกรอบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาระบายทีหลังนะถัดมาค่ะปิงปองปิงปองงองู2ตัวเลยแม่กงค่ะสีแดงนะเก่งมากเด็กๆถัดมา ยอยักษ์ แม่ กลมค่ะสี ฟ้าค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะการบ้านกอานอการบอานอบานไม่โทบ้านการบ้านค่ะ สีอะไรคะแม่กล สีส้ม นะคะ มาตราบางมาตรานะคะก็มีตัวสะกดมากมายหลายตัวมาตราบางมาตราก็มีตัวสะกดตรงตามมาตราแค่เพียงตัวเดียวค่ะอย่างเช่นแม่กงนะคะ อ่ะถัดมาคำว่าเมฆนี่แหละมีแม่นี่แหละที่มีตัวอักษรเยอะมากเลยที่ใช้ได้มเอก เมฆอ่านออกเสียงเป็นแม่กกนั่นเองนะคะคุณครูนาเดียระบายเฉลยเป็นสีเขียวนะขออภัยเปลี่ยนสีก่อน นี่ค่ะสีเขียว เรียบร้อย เด็กๆลองไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ทำในแบบฝึกหัดของอักษรจนหมดแล้วนะคะก็สามารถลองคิดเองก็ได้นะโดยมองหาคำต่างๆที่อยู่รอบตัวเราชื่อเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าเป็นสิ่งของก็ได้ดูซิว่าคำเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นตัวสะกดมาตราอะไรนะคะอย่างในภาพนี้เหมือนกันนะคะเติมตัวสะกดให้ได้คำที่มีความหมายตรงกับภาพที่กำหนดแล้วเขียนบอกว่าคำนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดใดนะนักเรียนมองเห็นภาพปุ๊บรู้เลยทราบทันทีว่านี่คือภาพ มะพร้าวมอะมะพอรออาวอพาวไม่โทพร้าวแม่เกิลค่ะ กอเอวอ เกิลค่ะ นะคะ ปอเอดอ เป็ดใช่แล้วแม่กดค่ะ รออูปอรูปพออาพอภาพรูปภาพแม่ อะไรคะรออูบอรูปพออาบอภาพใช่แม่กบค่ะ ไม่ตรงตามมาตรานะอันนี้ตรงเห็นไหมคะอันนี้ ตรงอันนี้เรียกว่าไม่ตรงนะคะ กรออากะดออา สอดาดดีมากใครเคยเห็นคำนี้แล้วนะคะเขียนเป็นกระดาษแม่กดค่ะ แบบนี้เขาเรียกไม่ตรงตามมาตราเพราะฉะนั้นนะคะตัวสะกดมาตราไหนก็ตามที่มันมีหลากหลายตัวให้เราเลือกใช้ มันก็มีโอกาสจะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ถ้าตัวไหนไม่มีตัวสะกดให้เราเลือกใช้มากนักมีแค่ตัวของเขาเพียงตัวเดียวก็เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราตลอดเลยค่ะเมื่อกี้นี้เรามีมาตราอะไรจำได้ไหมคะ พูดตามคุณครูอีกครั้งตอบคุณครูอีกครั้งกะอะไรนะ กบฏนมยวงใช่แล้วกบดกบฏ นม นมย วงยวง นักเรียนแบ่งครึ่งเลยนะคะมันมี8ตัวใช่ไหมครึ่งของ8ก็คือ4ผ่าครึ่งเลยปุ๊บนี่แบ่งตรงนี้พอดีนโอมนม ด้านล่างเนี่ยค่ะมยวงไม่ยวงเนี่ยนะมยวงเนี่ย มีตัวสะกดตรงตามมาตราเท่านั้นค่ะเอาละค่ะ ดูต่อไปสิ อันนี้ค่ะคำที่5กระต่ายเนาะง่ายมากเด็กๆเติมไปเลยกระต่ายแม่เกย ภาพต่อไปค้างอะไรคะค้างคาว แม่เกว ไม้ยวงนะถ้าพวกนี้ตรงตามมาตราหมดนะคะ ยออียีรออา ปอราบยีราฟคอยาวนะคะรออาบอราบนั่นเองแม่กบ เตาแก๊สกอแอดอแก๊สไม่ตีแก๊สแม่กดแต่ถ้าเขียนจริงๆไปเขียนดอเด็กผิดนะคะต้องเขียนเตาแก๊สแม่กดแต่เป็นตัวพยัญชนะ สอเสือก่อนนะแก๊สแต่เป็นแม่กด เด็กๆคะถ้าแก๊สเราใช้สอเสือนะกอแอสอ แก๊สไม่ตีแก๊สกอแอสอแก๊สไม่ตีแก๊สนะคะแต่ถ้าเป็นก๊าซเราจะใช้ซอโซ่นะเด็กๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ นะคะอย่าไปจำสับสนกันบางคนเขียนแก๊สใช้ซอโซ่เขียนก๊าซใช้สอเสือแบบนี้จำไว้ว่าแก๊สสอเสือนะคะแล้วก็ก๊าซซอโซ่ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเขียนให้ถูกกันนะคะแล้วก็เด็กๆรู้แล้วว่าเป็นคำมาตราตัวสะกดอะไรนะคะพร้อมแล้วเราจะมาเขียนกันเลยเขียนคำอ่านของคำที่กำหนดค่ะแล้วเขียนคำจากคำอ่านที่กำหนดด้วยคุณครูจะมีแบบฝึกหัดนะคะที่เขียนคำให้นักเรียนไปเขียนเป็นคำอ่านแล้วเขียนคำอ่านให้นักเรียนไปเขียนเป็นคำคำแรกเรามาลองทำพร้อมๆกันค่ะคำว่ารางวัลนะเวลาเขียนปุ๊บรออางอราง คนละพยางค์การใส่เครื่องหมายอะไรไปด้วยยัตติพังยัดใส่เข้าไปด้วยยัตติพัง รางวออะนอวันพยายามสะกดให้ตรงตามมาตรากบดนมยวงให้มากที่สุดนะคะเลือกตัวที่ง่ายที่สุดนั่นนะที่คุณครูให้มา8ตัวกบฏนมยวง รูปภาพเวลาเขียนคำอ่านเลือกตัวที่ง่ายที่สุดรออูบอรูป พอ อาบอภาพรูปภาพ ขอโทษขออขอ สระโอทอโอดอโทษขอโทษใส่ยัตติพังแยกพยางค์เอาไว้ด้วยนะคะ คำที่4ค่ะคำว่า สุนัขใช่แล้วสออุสุ นอ อะ กอนักใช่แล้วค่ะสุนัขแปลว่า หมาใช่แล้วหมานั่นแหละเก่งนะเด็กๆสุนัขเป็นคำสุภาพนะคะเวลาเราเขียนคำว่าสุนัขไปแล้วสุนัขก็จะกลายเป็นมาตราตัวสะกดแม่ กก เขียนเห็นชัดๆเลยนะ ต่อไปคำนี้ใครอ่านได้ ลอโอพอ โลภค่ะ โลภลอโอบอโลภแปลว่าอยากได้อยากมีของที่ไม่ใช่ของของเรานะคะอยากได้ของคนอื่นนี่ก็ถือว่าเป็นความโลภเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะทั้ง5คำนี้ผ่านไปแล้วเด็กๆรู้ตัวสะกดจากการเขียนคำอ่านนั่นแหละเนาะคำว่าโลภมาตราอะไรคะแม่ กบ มาตรากบหรือที่เรียกว่าแม่กบนั่นเอง เอาละค่ะ คราวนี้คุณครูมีคำอ่านให้นะคะแล้วก็เขียนเป็นคำให้ถูกต้องค่ะ พิเศษเขียนว่าอย่างไรเอาขอลายมือสวยๆเช่นเดิมนะคะ ใช่แล้วบางคนบอกโหคำนี้เขียนเป็นครับคุณครู เด็กพิเศษโรงเรียนสอนพิเศษได้เงินพิเศษแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะคำว่า เคารพ เคารพธงชาติเคารพคุณครูนะคะแบบนี้เคารพในกฎระเบียบคอเอาเขา รบไม่ตรงตามมาตรานะรอโอพอรบเคารพ ต่อมาสัญญาค่ะ พูดอะไรกับใครไว้นะคะก็ต้องทำให้ได้ตามที่ตกลงนะคะสอไม่หันอากาศยอสัน ยอสระอายาสัญญาค่ะ สองคำสุดท้ายค่ะในวันนี้เนนเด็กๆรู้จักเนนไหมคะ บางคนบอกคุณครูครับคุณครูตกสระอิครับไม่ใช่นะครูไม่ได้จะเขียนคำว่าเนินนะนักเรียนครูจะเขียนคำว่าเนนเนนที่เป็น เด็กที่ไปบวชใช่ไหมคะเราก็จะเป็นเนนก่อนที่จะไปเป็นพระนะคะถือศีลน้อยข้อกว่านะคะเพราะฉะนั้นเรามาเขียนเนนให้ถูกกันเถอะ เด็กๆรู้อยู่แล้วเพราะมีตัวนอเนนนอเอแต่ตัวสะกดล่ะรู้ไหมตัวอะไร รอเรือค่ะเนนถูกต้องนะคะและคำสุดท้ายค่ะ ก้อนกอนกรไม่โทก้อนเมฆสระเอมอม้า คอละขังค่ะ เสร็จแล้วนะคะ10คำของเราง่ายไหมคะไม่ยากเท่าไหร่เนาะนักเรียนเนาะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองไปฝึก เขียนฝึกอ่านแล้วตอนนี้เราลองคิดในใจระหว่างอ่านไปด้วยนะว่าคำนี้ที่เราอ่านถูกแล้วเขียนถูกแล้วเข้าใจความหมายแล้วคัดได้สวยแล้วด้วยแล้วเราอยากจะรู้ด้วยว่าเขามาตราตัวสะกดมาตราอะไรนะคะพยายามตอบให้ได้มีไม่เยอะนะคะ8มาตรากบฏนมยวงไปทบทวนดูนะคะในหนังสือเรียนภาษาไทยแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป.2 ของอักษรค่ะวันนี้คุณครูนาเดียนะคะล่ำลาเด็กๆแล้วและเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education